现在这个夜哟，那夜的雨也没能留住你。在孤的风，它白我将我迷醒。你的驼铃声仿佛还在我耳边响起，告诉我你曾来过这里。

我在高高托海等你。他们说你嫁到了伊犁，是不是因为那里有美丽的大地？还是那里的杏花像娘送你要的甜蜜绽放吗？

เดอจนอเดอบ้างอาเดอคุณทัดเดอบ้งอาเดอเพนี้ขอมอบให้เกคุณทัดทัดทันเดอ พ่อเขาให้แก่คุณทัศคนเดียวนะคะ่ะคะคุณผู้ทุกคนนะคะเดี๋ยวใจสายุควันตน้องเอ๋ยมีมานัตาิน้องอาสมสิายังวยังเก่ยึงตาน้องเอยข้าวจขาวดาบวยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยจะมอ จะเอเราแม่ปุ่นเลยอายุมาเลียวห้าสยังเจ้าแม่เจ้าันจะไปโอ้แม่เาเนตันน้องเคยงามันเอาเมื่อตอนแปดสิบโอ้ยแม่เกมสองยิบห้าสิดูสิยังสยืนอยู่ตรงนี้ล้วันวันสวยแต่วีหอมตรงหนแด ใครจะเจอบ่าแม่เหือยอายุมาแล้วห้าสิบเือนเ้ยแก่เ้ยสิจจนนาจีโอแม่มาเท่าเนื้อตาหนักน้องเอามาเอาเมื่อตอนห้าสิบโอ้ยแม่เกมสองิบอูสิ Yeah. yeah. yeah.